ขีปนาวุธร่อน Tomahawk ถือเป็นหนึ่งในอาวุธที่มีชื่อเสียงที่สุดของสหรัฐอเมริกา ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อรองรับการโจมตีเป้าหมายระยะไกลด้วยความแม่นยำสูง โดยมีระยะยิงมากกว่า 1,600 กิโลเมตร ทำให้สามารถโจมตีได้ลึกเข้าไปในดินแดนศัตรูโดยไม่ต้องเสี่ยงให้กองกำลังหลักเข้าใกล้ ขีปนาวุธชนิดนี้สามารถปล่อยได้ทั้งจากเรือพิฆาต เรือดำน้ำและแพลตฟอร์มหลากหลายประเภท จึงกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในเชิงยุทธศาสตร์ การทำงานของ Tomahawk มีความซับซ้อนและล้ำสมัยใช้ระบบนำวิถีแบบผสมผสานทั้งการนำทางด้วย GPS ระบบนำทางเฉื่อยและการจับภาพภูมิประเทศเพื่อให้การโจมตีมีความแม่นยำสูง แม้เป้าหมายจะอยู่ห่างไกลหลายพันกิโลเมตร ขีปนาวุธสามารถบินในระดับต่ำเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ และยังสามารถปรับเส้นทางการบินได้ตลอดการเดินทาง Tomahawk ถูกใช้งานครั้งแรกในช่วงสงครามอ่าวเปอร์เซีย และตั้งแต่นั้นมาก็ถูกนำไปใช้ในปฏิบัติการสำคัญหลายครั้งของสหรัฐอเมริกา และพันธมิตรเช่นการโจมตีซีเรียยูโกสลาเวีย อิรักและลิเบียผลลัพธ์ที่ได้พิสูจน์แล้วว่ามันสามารถทำลายเป้าหมายสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์บัญชาการฐานทัพหรือโครงสร้างพื้นฐานทางทหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในปัจจุบันขีปนาวุธรุ่นใหม่ของตระกูล Tomahawk ได้รับการปรับปรุงให้มีความสามารถที่หลากหลายมากขึ้น ไม่เพียงแต่โจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน แต่ยังสามารถโจมตีเรือรบเคลื่อนที่ได้ด้วย ซึ่งช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นทางยุทธศาสตร์ให้แก่กองทัพเรือสหรัฐอเมริกา อย่างมหาศาลการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนี้ทำให้ Tomahawk ยังคงมีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์การทหารสมัยใหม่ ขีปนาวุธ Tomahawk จึงไม่ใช่เพียงแค่อาวุธที่ทรงพลัง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพทางเทคโนโลยีและพลังอำนาจทางทหารของสหรัฐอเมริกา และยังคงเป็นเครื่องมือที่หลายประเทศจับตามองว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงสมดุลทางทหารในภูมิภาคต่างๆ ได้อย่างไร